ก่อนที่จะมาเรียน Google Ads นะครับ ต้องบอกว่าพี่ติ๊ดเนี่ยเกือบจะตายจากอาชีพแล้ว ไออาชีพประกันที่พี่ติ๊ดทำเนี่ยช่วงหลังๆ 2 เดือนสุดท้ายก่อนมาเรียน Google Ads เนี่ยก็คือโบเลยเป็นศูนย์ถ้าโบอีก 1 เดือนเนี่ยภาษาประกันเขาเรียกว่าต้องออกจากอาชีพ แต่พอมาเจออาจารย์เบิร์ตเนี่ยยอดขายนี่พลิกเลยจากเดิมที่แบบไม่มีลูกค้าเลยแต่ละเดือนนี่ไม่ได้คุยกับใครเลยไม่ได้ปิดการขายใครเลยก็มีลูกค้าให้คุยแบบเยอะมากสามารถปิดการขายได้ง่ายเพราะว่า Google Ads ค่อนข้างสกรีนคนที่มีความต้องการจริงๆมาให้เราซึ่งอย่างเดือนนี้ล่าสุดนะครับปิดการขายไปประมาณ9รายแค่4เดือนตอนนี้มีลูกค้าประมาณเกือบ40คนไม่ใช่แบบแค่ล่อตายอ่ะแต่กลับขึ้นมาเป็นแชมป์เลยงงมากชนะทุกคนในหน่วยขนาดนี้เลยเหรอแค่เราแบบใช้เงินแก้ปัญหาคือเรารู้สึกว่าถ้าเราไปท่าเดิมแล้วมันไม่ work อ่ะเราก็ควรจะเปลี่ยนกระบวนท่าใหม่ซึ่งไอกระบวนท่า Google Ads เนี่ยสามารถทำให้เราได้แชมป์ ของหน่วยในทุกๆเดือนนะครับคือรู้สึกว่าแบบอยากจะปิดบริษัทโฆษณา <laughs> มาทำประกันอย่างเดียว นี่พูดยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย <laughs> ว่าเฮ้ยเราทำได้ยังไงวะ ชื่อติ๊ดนะครับจริงๆตอนนี้ทำงานอยู่2อย่างครับหนึ่งก็คือเปิดบริษัทโฆษณาส่วนอาชีพเสริมเนี่ยที่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่น่าเสริมแล้วเพราะรายได้ดีใช้ได้เลยก็คือตัวแทนประกันของ aia ครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ได้แชมป์ประจำเดือนเนี่ยเขาก็จะมีให้เราขึ้นไปเปิดประชุมไปแชร์เทคนิคแชร์เรื่องราวดีๆให้แรงบันดาลใจเพื่อนๆทำไมเราถึงสามารถประสบความสำเร็จได้สามารถมายืนบนหน้าเวทีได้ก็ไปแชร์เรื่องนี้แหละครับ Google Ads ซึ่งทุกคนก็แบบตื่นเต้นมากอยากรู้พอลงจากการพูดเนี่ยทุกคนวิ่งเข้ามาหาเลยบอกพี่ติ๊ดทำยังไง ไปเรียน <laughs> พี่ติ๊ดบอกว่าต้องไปเรียนเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราทำเราจะได้ปรับปรุงมันได้อะไรเงี้ยครับเราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวแทนใหม่อ่ะจะมีเครื่องมือดีๆให้เขาได้เริ่มต้นอาชีพนี้ คือจริงๆอ่ะประกันอ่ะมันยากตรงที่หาลูกค้า 20-30 รายแรกให้ได้ มันยากตอนเริ่มต้นตัวแทนประกันน่ะแต่จะบอกว่า <laughs> มันมีทางลัดอยู่ ทางลัดที่ว่าก็คือ Google Ads เนี่ยแหละครับเราสามารถทลายไอ้พวกนั้นอ่ะลบขั้นตอนพวกนั้นทิ้งไปให้หมดแล้วใช้ Google Ads ดึงคนที่เขามีความต้องการจริงๆอ่ะมาหาเรา มันคือทางลัดและเป็นทางที่ถูกต้องมันจะมาช่วยให้ตัวแทนใหม่ไม่ตายจากอาชีพคือตอนนี้มีลูกค้าอยู่ประมาณ4เดือนเกือบ40คนเฉลี่ยแบบเดือนละ10คนได้เลยอ่ะไอการทำการตลาดแบบออฟไลน์อะครับมันใช้เวลาใช้พลังงานเยอะมากนะกว่าจะสะสมลูกค้าได้จำนวนรายแบบ 40 รายแบบนี้ แต่ออนไลน์นี่คือแบบ 4 เดือนมาแล้ว 40 ราย ที่เหลือคือคุณต้องแบบโฟกัสแล้วก็ต่อรายชื่อตรงนั้นให้ลึกเข้าไป มันเหมือนแบบเราย่นระยะเวลาการทำงานจาก 10 ปีให้เหลือ 10 เดือนได้อะด้วย Google Ad อะใครรู้นี่ตัวแทนใหม่ๆ หรือตัวแทนเก่าๆรู้นี่ต้องแบบอยากมาเรียนแน่ๆจะไปเสียเวลาอยู่ทำไมถูกป่ะคือคนเรามันจะรู้จักคนได้สักกี่คนวะ <laughs> คือแบบเพื่อนของเพื่อนของพี่ของน้องต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันได้เต็มที่ก็ไม่กี่คนอ่ะพี่คิดว่าคนคนหนึ่งนะมีเพื่อนสัก100 คนนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะแต่นี่คือเราเป็นใครก็ได้ไงเราเป็น nobody แล้วแบบ Google Ad ทำให้เราเป็น somebody ได้ฮะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีคนรู้จัก 4-5 เดือนมาเนี้ยมีคนเห็นไปประมาณเกือบ 200,000 คน โอ้โห มันจะทำได้ยังไงอ่ะตลาดแบบออฟไลน์อ่ะแบบทำให้คนเห็นหรือรู้จักเรา 200,000 คนภายใน 4 เดือน มันคือ branding ที่ดีมากๆเลย จริงๆแล้ว Google Ads นะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อ ad ของ Google เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากเนาะ ก็หาในเน็ตได้ดูใน YouTube ได้ แต่ว่าความแตกต่างของการได้ไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ตเนี่ย มันมีหลายมิติมากๆเลยครับ อันดับแรกก็คืออาจารย์เป็นคนที่อธิบายเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายได้ แบบง่ายมากๆ เล่าเรื่องเปรียบเทียบ ถ้าใครได้ไปเรียนนะครับเขาจะมีแบบว่าคุณต้องทำให้ ad เป็นเหมือนพี่น้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นประโยคที่แบบดีมากๆ ตอบให้ตรงคำถามนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการทำ Google Ads เลย แล้วบรรยากาศในการเรียนก็ดีมากๆ เพราะว่าอาจารย์เขาจะให้นั่งเป็นกลุ่มครับ เวลาเรานั่งทำงานอยู่คนเดียว มันจะไม่ค่อยแบบได้ความคิดที่มันหลากหลายเท่าไหร่ แต่พอไปเรียนเป็นกลุ่ม แล้วแบบได้แชร์ไอเดียกันได้ brainstorm กันเรื่องของการทำ ad เนี่ย มันทำให้เราได้ ad ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจารย์สอนแบบละเอียดมากๆนะครับ ในเรื่องของการแบบไปทีละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต่างๆเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ให้เราไปเรียนออฟไลน์อย่างเงี้ยครับมันเหมือนเราได้ไปฟังเรื่องราวมากกว่าไอ้พวกแบบเทคนิคหรือแบบวิธีขั้นตอนการยิง ad เนี่ยไปดูวิดีโอที่อาจารย์เขาทำเตรียมไว้ให้อ่ะ อันนั้นอ่ะคือมีครบหมดละ เราไปหาอาจารย์เนี่ยได้ไปคุยกับเขาได้ไปปรึกษาได้บรรยากาศด้วยในการเรียนนะครับ สำหรับเรื่องการบ้านที่อาจารย์แบบ assign ให้ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ไม่ต้องกลัวเลยครับ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะดูแบบยากนิดนึง แต่มีทีมที่คอยแนะนำคอยให้คำปรึกษานะคือทีมงานอาจารย์ก็ดีมากๆครับเขาอยู่กับเราตลอดเวลา การบ้านเนี่ยเหมือนกระตุ้นให้เราได้รีบทำอ่ะได้ลองทำให้เร็วเพื่อที่เราจะได้มีการบ้านไปส่ง และให้อาจารย์ตรวจ เขาจะได้ให้คำแนะนำหรือแก้ไขสิ่งที่เราแบบ ad มันยังทำงานไม่ดี หรือว่าทำตรงไหนผิดพลาดเนี่ยการได้ทำการบ้านเนี่ยทำให้เรารู้ตัวเร็วครับแล้วก็พัฒนา ad ให้ดีขึ้นไปได้อีก การตรวจการบ้านเนี่ยก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยของคอร์สนี้ เพราะว่าการได้เห็นตัวอย่างการวิเคราะห์ ad ของเพื่อนๆในกลุ่ม หรือว่าในคลาสเนี่ยมันทำให้เราเห็นความเป็นไปได้ ของการแบบสร้าง ad รวมไปถึงการแก้ไขจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ keyword ที่มันยัง funnel ไม่ล่างพอ หรือว่า text ad ที่มันยังไม่ดึงดูด เราต้องทำไงให้มันตอบโจทย์ checklist ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนแบบโอเคเราอ่านไบเบิลหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ไกด์มา มันก็ไม่เข้าหัวเท่ากับเราได้เห็นตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในห้องเรียนจริง ๆ นอกเหนือจากไอ้ search campaign อะที่แบบได้ลูกค้าที่เขาต้องการมาครับมันเหมือนเราทุกคนอะเวลาเราจะซื้อของอะไรบางอย่าง บางทีเข้าไปดูครั้งแรกเราอาจจะยังไม่ซื้อเลย ทีเนี้ย อาจารย์เบิร์ดอะมีท่าไม้ตายเขาเรียกว่า remarketing อันนี้ทีเด็ด ของถูกและดี คือคนที่เข้ามาดูหน้า Website เราแล้วยังไม่ตัดสินใจใช่ไหมเราจะตามหลอนเขาด้วยไอ้ banner ที่เขาจะไปเข้าเว็บนู้นเว็บนี้ มันมีประสิทธิภาพอะคือวิธีพิสูจน์แล้วไง ว่ามีคนคลิกจากไอ้ banner พวกนี้แล้ว add LINE แล้วปิดการขายได้ด้วย remarketing ถูกและดี อันนี้ต้องทำทุกคน คือถ้าเรื่องคุ้มทุนนะแบบไอ้ค่าคอร์สที่เราลงทุนไปประมาณ 2-3 หมื่นเนี่ยของพี่ติ๊ดเองอะเดือนเดียวก็คืนละครับ มันเร็วมาก อย่างของคนอื่นเห็นอาจารย์เบิร์ดเล่าให้ฟังบอกวันเดียวก็คืนทุนละ ถ้ายิ่งคนไม่เคยยิง Google Ads นะ มาทำปุ๊บนะ คุณจะรู้สึกว่าแบบนี่คือโลกใบใหม่ ธุรกิจเราไปต่อได้แล้วอะไรเงี้ยนี่คือสวรรค์น่ะมันคือช่องทางที่แบบทำให้เราได้ไปต่อ ถ้าธุรกิจเจอทางตันนะ Google Ads มันช่วยให้เราไปต่อได้จริงๆนะ มันคือเคล็ดวิชาที่มันแบบสุดยอดมากๆครับ คือถ้าเราเข้าใจหัวใจการทำงานของ Google Ads อะเราสามารถขายทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้เลย อย่างแฟนบอกอยากขายคอลลาเจนอย่างเงี้ยบอกโอ้โหมาเลย <laughs> เพราะว่าเรามีวิชาแล้วไง แค่ทำตามสิ่งที่อาจารย์สอนอะแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับ product นั้นๆ สินค้านั้นๆอะได้หมดเลย เร็วๆนี้นะครับพี่ติ๊กก็จะสร้างทีม ก็จะใช้ Google Ads เหมือนเดิมครับ ในการหาคนที่สนใจอยากทำประกันชีวิตสไตล์ออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็จะรวมกลุ่มคนที่แบบอยากทำ online marketing เกี่ยวกับประกันเนี่ยแหละมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันพัฒนา แต่อันดับแรกต้องให้เขาไปเรียนก่อน <laughs> ทางฝั่ง Facebook Ad นะครับ ก็มีพี่ในทีมนะเขาไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ดเหมือนกัน ฝั่งนั้นเขาก็โอ้โห happy เหมือนกันครับ เพราะว่า Facebook ก็ส่ง lead ให้แบบรัวๆ คือได้ปริมาณถ้าเทียบกับของพี่ติ๊ดนะ ได้เยอะกว่าหลายเท่าเลย เรารู้สึกว่าแบบชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยอะในทุกๆอย่างนะ ทั้งในมิติของแบบการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยนะ คือมันเหมือนแบบไอ้ checklist ของอาจารย์เบิร์ดเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าแบบเวลาเราจะสื่อสารกับใครอะเราควรจะมีวิธีการหรือเคล็ดลับยังไงที่ทำให้เขาชอบเรา อยากคุยกับเรา อยากซื้อของเราอ่ะมันใช้ได้กับทุกอย่างทุกสินค้าทุก service ทุก product เลย หัวใจของมันก็คือเข้าใจ pain point ของลูกค้า เข้าใจปัญหาของเขาอ่ะแล้วเราก็หาวิธีแก้ปัญหาให้เขา Google Ad อ่ะเรียนที่ไหนก็ได้ แต่เรียนที่ไหนแล้วต้นทุนถูก ค่าคลิกถูก lead คุณภาพอ่ะและประสิทธิภาพสูงที่สุดต้องเรียนกับอาจารย์เบิร์ต